อันนี้จะเป็น action แบบ ลักษณะแบบกอช้าๆนะครับ คือเดี๋ยวผมจะลากให้ดูแบบช้าๆนะครับ นี่นะ สั่นดุกดิกดุกดิกนะครับ นี่นะครับ ลากช้าๆนะครับ อันนี้ช้าๆนะครับ นี่นะ อันนี้คือช้าๆเลยนะครับ นี่นะ ลากช้าๆนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูแบบลากเร็วๆนะ อันนี้จะลากแบบเร็วๆนะครับ ลากประมาณรอบหกรอบเจ็ดนะครับผม
อย่างแรกเราวัดไม้ก่อนนะครับ ไม้ของเราก็ยาว สามเซนติเมตรนะครับ ต่อมาหน้ากว้างนะครับ หน้ากว้าง สองจุดสาม เซนติเมตรนะครับ ทางหน้ากว้างนะครับ จากนั้นเราวัดความยาว หนึ่ง เซนติเมตรนะครับ ขีดทางใต้ปากมันนะครับ นะขีดทางด้านใต้ปาก เพื่อวัดตำแหน่งเพื่อ ผ่าตัดปากนะครับ ในแนว สี่สิบห้า องศานะครับ เราก็ทำการขีด ให้เป็นรอยก่อนนะครับ เพื่อที่เวลาเราเอาไปตัดมันจะได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็ทำการขีดตรงกึ่งกลางนะครับ กะเอาก็ได้นะครับ เพราะว่าไม้มันไม่ได้ใหญ่มากมายนะครับผม เสร็จแล้วเราก็วาดรูปทรงออกมาให้เป็นทรงที่เราต้องการจะตัดนะครับ มันก็จะเป็น ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับผม ให้เรานึกถึงทรงใบสปรินท์ทรง ใบพัด ปลายแหลมนะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ นี่ประมาณนี้นะ จากนั้นเราก็ตัดปากมา แล้วเราเหลาตรงช่วงส่วนบน ตรงจุดนี้นะครับ เพื่อให้หัวมัน เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับผม เราก็ขีดจากจุดกึ่งกลางมาจุดทางด้านซ้าย และขีดจุดกึ่งกลางมาจุดทางด้านขวานะครับ ให้เป็นทรงออกสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ไปทำการตัดมานะครับ ให้ออกแบบเว้าๆสักหน่อยนะครับผมนี่นะ มีรูปทรงโค้ง โค้งเว้านะครับ จากนั้นเราวัดจากทางด้านหลังนะครับ ด้านท้าย ขีดขึ้นมาทางด้านหัว โดยการวัดประมาณห้ามิลนะครับ ขีดขึ้นมาทางด้านหัวห้ามิล เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านใต้ท้องนะครับ ขีดด้านท้ายมาด้านปากทางด้านล่างนะครับ ให้เป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ ทำการตัดออกทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากตัดมาเราก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นั่นเองนะครับผม นะ พอเราตัดออกมาได้แบบนี้แล้ว ให้เรานำไปขัดนะครับ ขัดให้เรียบเนียนเลยตามที่เราต้องการนะครับ หลังจากขัดออกมาแล้วเราก็จะได้ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม หลังจากที่เราทำการขัดออกมาเป็นแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เราวัดจาก ตรงจุดหัวนะครับ มาถึงจุดที่ผมชี้ ห้ามิลนะครับ วัดห้ามิล ผมก็จะใช้วิธีเจาะลงไปนะครับ ใช้ตัววัดเจาะลงไปห้ามิลนะครับ ความสูงห้ามิล จากนั้นเราก็จะทำการเจาะนะครับ ส่วนใครไม่อยากจะเจาะก็ให้ใช้วิธี ผ่าหลังเอาก็ได้นะครับ วิธีเจาะของผมก็คือเจาะหน้าลงท้ายนะครับ เจาะข้างหน้าไปหาทางท้ายครึ่งหนึ่งนะครับผม เจาะเข้าไปครึ่งหนึ่ง จากนั้น <coughs> ผมจะเจาะจากทางด้านท้ายนะครับ กลับมาทางด้านหน้านะฮะ ก็ วัดขนาดให้มันเป็นแนวเดียวกัน มันก็จะทะลุออกมาทางด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อไม่ให้มีรอยผ่านะครับ เพราะว่าผมกะว่าจะไม่ทำสีนะครับตัวนี้ เสร็จแล้วให้เรานำลวดมานะครับ ลวดที่ผมใช้ตัวนี้ก็คือเข็มกัด เสร็จแล้วเราก็บิดทำห่วงตรงส่วนด้านหัวนะครับ บิดทำห่วงได้เลย พอเราบิด กลายเป็นห่วงที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็พันลวด พับเก็บแล้วก็ตัดเก็บให้เรียบร้อยนะครับผม หลังจากที่เราเก็บ รายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เสียบลวดเข้าไปทะลุทางด้านท้ายนะครับ แล้วจากนั้นเรากดให้มันฝังเข้าไปในเนื้อไม้นะครับ ให้โผล่แต่ตรงช่วงห่วงก็พอ ให้เป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ อ่าหลังจากเราได้แบบนี้แล้ว ให้เราวัดตรงช่วงท้ายออกมาประมาณ สองถึงสาม มิลนะครับ แล้วก็มัดทำห่วงแบบเดิมนะครับ แต่ว่าห่วงของเราจะทำการพันมัดติดกับลวดทางด้านใน คือมัด ให้ลวดเส้น ด้านนอกนะครับ พันติดกับตัวไม้เลย เพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ทำให้ไม้ไม่พลิกไปพลิกมาได้นั่นเองนะครับ หลังจากเราทำการพันเสร็จแล้ว เราก็นำคีมมาตัดแล้วก็พับเก็บรายละเอียดลวดเพื่อไม่ให้มันทิ่มแทงเราได้ และก็สวยงามเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราพับเก็บรายละเอียดลวดจนเสร็จเรียบร้อยตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็ไปนำแป้งมา แล้วก็กาวร้อนด้วยนะครับ เรานำแป้งมาใส่ตรงจุดที่เราจะอุด เช่นตรงจุดที่ผมชี้นะครับ ซึ่งจะมีรูเก่าของเนื้อไม้ เราก็จะทำการใส่แป้งลงไปแล้วก็ ทากาวร้อน ลงไปนะครับ จากนั้นเราก็จะทาตรงขอบปากด้านบน แล้วก็ ทากาวร้อน เช่นกันนะครับผม หลังจากที่เราทำการอุดแป้งจนเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเราก็จะ ทากาวร้อนทั้งตัวเลยนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมจะขอข้ามวิธีการสอนใส่ผู้ยางเพราะว่าผมเคยสอนไปแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม
ตัวนี้ก็คือกบส่ายสามเซนของเรานะครับนี่นะสามเซนนะครับตัวนิดเดียวนะ นี่นะครับ ตัวเล็กนิดเดียวนะครับผม เนี่ยไม่ถึงข้อนิ้วชี้ด้วยนะครับนี่ ตัวเล็ก ก็ ตัวนี้ทำแป๊บเดียวนะครับผมทำอยู่ประมาณ ห้าโมงครึ่งนะครับผมตอนนี้ก็ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงนิดๆนะครับ ก็เสร็จแล้วทำตัวนี้ทำประมาณน่าจะครึ่งชั่วโมงได้นะครับ ก็เอามาลอง action นะครับผมส่ายดีมากนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแบบ อ่า ใกล้ๆก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะตีให้ดูแบบไกลๆว่า action มันเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมก็ถ่วงตะกั่วเพื่อดูน้ำหนักก่อนนะครับว่าเราต้องถ่วงเยอะขนาดไหนนะครับ อันนี้เนี่ยผมใส่ไว้แต่เดิมนะครับสี่รอบนะครับแล้วมาใส่อีกห้ารอบเป็นเก้ารอบนะครับตะกั่วนะครับ คือพันทั้งหมดเก้ารอบนะครับเบ็ดหนึ่งโอนะครับ ตอนแรกสี่รอบ action ออกไม่ค่อยดีนะครับใส่เพิ่มอีกห้า ห้ารอบนะครับมันก็ส่ายหนักเลยนะครับทีนี้ นี่นะ เดี๋ยวเรามาดู action กันนะครับ อันนี้จะเป็น action แบบ ลักษณะแบบกอช้าๆนะครับคือเดี๋ยวผมจะลากให้ดูแบบช้าๆนะครับนี่นะ สั่นดุกดิกดุกดิกนะครับ นี่นะครับลากช้าๆนะครับอันนี้ช้าๆนะครับ นี่นะ อันนี้คือช้าๆเลยนะครับ นี่นะ ลากช้าๆนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูแบบลากเร็วๆนะอันนี้จะลากแบบเร็วๆนะครับ ลากประมาณรอบหกรอบเจ็ดนะครับผม action เป็นยังไงกันบ้างครับเดี๋ยวผมจะให้ดูแบบกอแบบช้าๆนะครับประมาณรอบสี่รอบห้านะครับคือหมุนเรื่อยๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้านะ สำหรับ กบส่ายสามเซน ตัวนี้นะครับ ยังไม่ได้ทำสีนะครับผม เป็นงานไม้เพียวๆเลยนะครับ ไม้ตัวนี้ที่ผมใช้เนี่ยก็คือ ที่เขาไว้ทำพวกพาเลทนะครับ อ่าหรือจะเป็นไม้พาเลทอะไรประมาณนั้นนะครับผม นี่นะ ตัวเล็กนะครับนิดเดียวนะ ตัวเล็กนิดเดียว ถูกใจนะนะกันบ้างไหมครับหากชอบก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำอะไรมาให้นาๆได้รับชมกันอีกเนี่ย ก็อย่าลืม กด ซับสไครบ์ กดติดตามกันไว้นะครับผม จริงๆเนี่ยผมยังมีอีกหลายตัวนะครับที่อยากทำแต่ว่า มันอาจจะไปซ้ำกับที่เขาทำขายหรืออะไรอย่างนี้นะครับบางตัวเนี่ยมันเป็นเหยื่อที่นาๆเขาคิดกันขึ้นมานะครับกว่าจะทำกันมาได้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ผมก็ไม่อยากจะไปก๊อปอะไรใครนะครับ นานาก็ลองสังเกตดูว่าเวลาผมทำคลิปต่างๆเนี่ยผมก็จะไม่ค่อยแบบ ทำให้เหมือนของคนอื่นเขานะครับเพราะว่าไม่ค่อยอยากจะไปแบบ เอาความคิดเขามา ทำลงไปไปในช่องเรานะครับผม นะแต่ตัวนี้เนี่ยผมก็เห็นรู้สึกก็มีคนทำอยู่นะครับแต่รู้สึกว่าจะไม่ได้ทำขายนะตัวสามเซนนะครับผม รู้สึกจะเป็น สามจุดห้า หรือสี่เซนประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็คือสามเซนเลยนะครับ สามเซน ผมก็ลองขัดลองเหลาอยู่หลายตัวนะครับกว่าจะใส่ได้ดีแบบนี้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกราบสวัสดีครับผม
Let me tonight. Let me tonight. Let me tonight. Let me.